ลิเวอร์พูลส่อชวดคว้ามาร์ค เกฮี กองหลังตัวเก่งของคริสตัล พาเลซแม้จะเหลือสัญญาเพียง 1 ปี และมีข่าวว่าเจรจากันอยู่ครับ แต่สื่ออังกฤษเผย 4 ปัจจัยสำคัญที่อาจทำให้ดีลนี้ไม่เกิดขึ้น ปัจจัยแรกก็คือค่าตัวที่ยังไม่ลงตัวครับ แม้จะมีรายงานว่าเกฮีเนี่ยตกลงสัญญาส่วนตัวกับลิเวอร์พูลแล้ว แต่การเจรจากับพาเลซนั้นยังไม่สำเร็จ โดยที่ทั้งสองสโมสรยังเห็นต่างกันเรื่องราคาครับลิเวอร์พูลมองว่าไม่ควรจ่ายแพงเกินไปสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียว ปัจจัยที่ 2 ก็คือเป็นปีฟุตบอลโลก 2026 ครับ เกฮีนั้นกังวลว่าการย้ายไปอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์จะทำให้โอกาสลงสนามลดลง เพราะคู่เซนเตอร์หลักอย่างเฟอร์จิล ฟันไดและอิบราฮิมาโกนาเต้น่าจะเป็นตัวเลือกแรก ซึ่งการเป็นตัวสำรองครับอาจจะกระทบต่อโอกาสติดทีมชาติอังกฤษลุยฟุตบอลโลก ปัจจัยที่ 3 ครับคือความสนใจลิเวอร์พูลที่หันไปหาเป้าหมายอื่นแล้วครับ โดยเฉพาะโจวานนี่ เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งจากปาม่าซึ่งตกลงค่าตัวกันได้แล้วครับทำให้ความเป็นไปได้ในการคว้าเกฮีนั้นอาจจะลดลงไปอีก และปัจจัยสุดท้ายครับโอกาสย้ายฟรีที่เกิดขึ้นในซัมเมอร์หน้า โดยเกฮีสามารถรอจนหมดสัญญาเพื่อย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัว ซึ่งจะทำให้ต่อรองราคาค่าเหนื่อยและโบนัสได้สูงขึ้น นั่นหมายความว่าอาจเลือกไปเล่นในลีกต่างแดนด้วย เช่นลาลีกาที่เป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจ ทั้งหมดนี้ครับทำให้ดีลลิเวอร์พูลกับเกฮียังเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม และมีโอกาสสูงที่เจ้าตัวจะอยู่กับพาเลซต่อไปจนหมดสัญญา ก่อนย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นต์ในปีหน้า